สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับหรือบริษัทวิเชียรรถขุด จำกัดนะครับก็ จะรีวิวให้ดูลอกหน้าดินนะครับต่อคลิป จากเก่านะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับงานนี้เป็นงาน 4,000 ดามนะครับ สร้างโชว์รูม รถแม็คโคร SHANTUI นะครับ ก็สร้างรถรุ่นนี้แหละนะครับโชว์รูมรถรุ่นนี้นะครับเอารถบดฮิตาชิรถเกตหรือรถตักหรือรถแมคโครรถขุดนะครับ ก็จะมาเปิดตัวที่อำเภอบ้านไผ่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทางเข้าบ้านโคกสำราญอยู่ทางมิตรภาพนะครับถนนมิตรภาพนะครับเส้นโคราชขอนแก่นนะครับ มาสร้างโชว์รูมที่นี่นะครับเราก็เริ่มเอาดินไปถมแล้วนะครับก็ฝาก ติดตามทีมงานเสี่ยเชียรแมคโครด้วยนะครับหรือ รถรุ่น SHANTUI นะครับ บุ้งกีอยู่ที่1คิวนะครับ1คิว อุ้มได้อยู่ประมาณ 1.3 1.2 นะครับอยู่ที่การอุ้มดินนะครับว่าจะตักได้ประมาณไหนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับบุ้งกีหนามากเลยนะครับการใช้งานอึดทนแล้วไม่ใช่จะกินน้ำมันครับประหยัดน้ำมันนะครับ จากผมเป็นลูกค้านะครับผมเป็นลูกค้าซื้อนะครับอันนี้ก็ได้รับงานจาก ทางโชว์รูมหรือทางบริษัท KCC นะครับ ก็จ้างให้เรามารับถม สร้างโชว์รูมเลยนะครับก็คืนให้ลูกค้านะครับ คืนทุนให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับแม็คโครเสี่ยเชียรสุโขทัยนะครับอันนี้เราก็ เพิ่งเปิดตัวป้ายแดงเลยนะครับเพิ่งทำงานได้ประมาณ6วันนะครับ6วันนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับรถรุ่นนี้นะครับอึดทน ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับราคาใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้ SE 210W นะครับ ก็ยังไงก็ ทีมงานเสี่ยเชียรถูกใจก็ขอจัดอีกคันหนึ่งครับขอจัดอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะครับอีกคันหนึ่งผมจะไปลงที่สุโขทัยนะครับอันนี้ก็ ทางเซลล์คุณบอยนะครับก็ติดต่อกับคุณบอยนะครับคุณบอยเป็น คน เซลล์ขายนะครับ ก็ยังไงอยากได้รถรุ่นนี้หรือคำปรึกษายังไงก็ติดต่อคุณบอยนะครับคุณบอย เดี๋ยวผม ใส่เบอร์โทรไปนะครับเบอร์โทรผมก็ 0993304242 นะครับ อีกเบอร์นึงก็ 0890042574 นะครับ ก็ทีมงานเสี่ยเชียรแมคโครก็จะขอเล่นรุ่น SHANTUI นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่เรื่องช่างนะครับมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องอะไรเรื่องช่างเนี่ย มีอยู่แล้วครับ อันนี้มันเป็นเครื่องเวยฉายนะครับเวยฉาย6สูบนะครับ หรือปั๊ม K3V นะครับ ตัวนี้นะครับปั๊มตลาดอยู่นะครับ ตัวเดินก็ตลาดอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อะไรมีแน่นอนนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเล่นรถรุ่นนี้จะมีอะไรไหมไม่ต้องกลัวครับ มีอยู่แล้ว เพราะกำลังจะสร้างโชว์รูมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ตัวเก่าผมก็เล่นโกเบนะครับโกเบก็โอเคไหมโอเค แต่เราลองมาเล่นตัวนี้มั่งราคาไม่แพงนะครับ3.5 ล้าน 3.6 ล้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปในนูเพจผมหรือไม่งั้นก็บริษัท KCC นะครับของ บอสใหญ่นะครับ ลองดูนะครับคันแรกภาคเหนือนะครับ น่าจะเป็นคันแรกภาคเหนือนะครับ SHANTUI น่าจะเป็นคันแรกภาคเหนือเลยนะครับ ของผมนะครับ พอยังไม่มีใครออกถามเซลล์แล้วยังไม่มีนะครับคันแรกภาคเหนือนะครับ ก็ทีมงานนี้6 ล้อวิ่งกัน14คันนะครับ14คันนะครับ อยู่ที่ บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับ เร็วนะครับ ตักดินเร็วมากเลยนะครับ ยอมรับเลยนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะช้านะครับเร็วนะครับ ทำงานไม่ต้องกลัวโหลดใหม่ๆก็ทุกคันมันก็รถใหม่เร็วอยู่แล้วครับ นานๆไปเราก็ต้องดูระยะยาวนะครับ ทุกค่ายนะครับ ทุกค่ายเราไม่ได้ว่าจะเป็นค่ายไหนนะ ก็รถใหม่ก็ทำงานดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราตัดปัญหาการซ่อมบำรุงครับ ถ้าเล่นรถเก่านะครับ เมื่อก่อนผมเล่นรถเก่านะครับ ก็หันกลับมาเล่นรถใหม่นะครับ ป้ายแดง2คันเลยนะครับ ออก ไล่ๆนะครับ ก็คันที่2ก็เดี๋ยวไปส่งสุโขทัยนะครับ ก็อนุมัติแล้วนะครับ อนุมัติเรียบร้อยแล้ว ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เราก็ ออกไป2คันเราก็ต้องหางานทำนะครับ เพื่อจะส่งค่างวดนะครับ โอเคนะครับ เล่นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ2คันเลยนะครับ ผมเล่นรุ่นเดียวกัน2คันไปลงสุโขทัย คันนี้เสร็จก็ต้องไปสุโขทัยเหมือนเดิมนะครับรองรับโคกหนองนาภาคเหนือนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ รถเสี่ยเชียรรถใหม่อย่างเดียวนะครับ นี่ ตัดปัญหาการซ่อมบำรุงครับจะเล่นรถใหม่อย่างเดียวครับยังไงก็ช่วยกดติดตามและ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับคันนี้ใส่ไปแล้ว1บุ้งกีนะครับ ใส่ตักดินใส่รถ6ล้อแถวภาคอีสานนะครับ ไม่เกิน1นาทีนะครับยังไงก็ไม่เกิน1นาทีนะครับ โอเคนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ รถ10กว่าคัน14คันนี่ไม่ทันรถ6รถ แมคโครตักนะครับ เพราะระยะทางวิ่ง2กิโลนะครับ ก็วันนี้ก็ บ่ายเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับไม่ถึงนาทีนะครับ จากวิดีโอนะครับ ขอบคุณนะครับ